ผักอันนั้นเดี๋ยวกูบอกเอามาจ้ะ
เดี๋ยวแม่เตะเอามา
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเด้อ กินข้าวเด้อ อยู่กลางดินกินกลางทราย
เอาบ่วงมาเนี่ยค่ะ บ่วง บ่วง
กินตาม
ง่ายจังสิ
ธรรมชาติบ้านเฮา
เดี๋ยวห้ามเพ่ บ่วงเพ่
งามมากไง
แล้วก็ตุกค่ะ
โอ้ย มา มาพี่น้องมา จวดจวดจัดจัดแซ่บ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแล้วก็
นี่นะบ่วงค่ะ
ลวกซี้น
บ่วง
มา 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 บ่มีแล้วก็อย่าเฮ้ย มือโจ้ยเอา
มาสิอ้างมันนี่ เอาโทรศัพท์
ไฟไหม้ได้ไดงัวอันนั้นกระดูก หัวกระดูก
โทรศัพท์เฮา
หัวงัวเหาะ
มาเสีย
ล้างเอาในบ่วงค่ะเท้า
จะเลี้ยง
แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ กวดขี้เหงื่อไปใส่
เอาเงี้ยก็ถังเลยค่ะ มาอีกปะเท้ากือนี่นะ
พอมาปะละ
มาพี่บ้าเรื่องเขามายกเนี่ย ยกพักโตพันจะเลือกมา เลือกก็บอกอยู่
มาแล้วล่ะ ห้องกินข้าวไปเนี่ย มานะ
กินแล้วอยู่เตียงจานน้อยมื้อนั้น มาพี่กินอีก
คุณยาทำมือบาดนะ
กินอยู่เตียงจานน้อยแล้วมื้อนั้นแล้ว
คนบ่กินเลยเรียกหลาย มันเมื่อย กินแล้ว อยู่ไสก็กินอิ่ม
มันกินเบียร์คือมันบ่เมา
เจ้าไปซื้อป้าเพิ่นน่ะ เพิ่นฮ้องเฮา โอ้ เมาขนาดเฮาบ่น่าจะ
มันคือมันพวกมาเนาะ
พอให้กินได้ใช้
โอ้ มันใช้หม้อนั่นน่ะ
เอิ้นใส่หม้อไอ้แต่ เอ้ย มากินข้าวเด้อ เอิ้นใส่หม้อฮะ
มันสิจ้าบักจัน
เอิ้นมา
เข้าใจบ่ แต่ว่ามัน คันเสียงบ่ร่อยมันบ่กิน บ่ คันเสียงเขาอีสานมันกิน
มันคือเป็นจังซั่น
นะ มันเคยกิน
เขาขี้เดียดมัน
บางคนก็ขี้เดียดได้
ทำบ่นับงัวรถตามง่วงนิ่งเนาะอีจอย
เออ
ตายบ่
รถเพิ่นนั่นแหละ ขี่ไวมันเว้า ขี่ไวมันเจอแทนงัวเฮาหั่นเนาะ แล้วยายแทนพุ่นเลย เป็นแค้น เป็นแค้น ด่า ด่าบักกึใส่งัวไว จักไวจักซ่าน้ำโค้งน่ะ เอาภาษาเขาอะไรเนาะ
งัวสองเจ้า
โตเห็นงัวอยู่ตัวกระเพาะแล้ววะ ลูกสาวเพิ่นก็มานำนี่ค่ะ ปลาป้องครับ ปลาป้องนั่นแหละครับ
เต็มเลยหนทางหลวง
มาเป็นได้อีกนะ
มื้อบุญกินนี่ เพราะเวลากินมันก็อุ้มลูกมันมา แล้วก็พกเมือพกข้ามไป สวนยายวัน เมือต้องป้าผม ตอนแลงคือกัน ตอนเช้าคือกัน
จังอันหมู่เพิ่นอันอีนางบัดทางงาน
ว่านี่ก็ตอนแลงยังกินอยู่เฮือนเขาบอกร้อยอีจ้อยครับ บอกว่าไปหากุ้ง มันไม่ได้ขาย วะ มันบ่ถืก
เห็นเฮามันจะไปซ่อนบ่